ถัดมาก็คือมีอัปเดตตัวเลขนะครับการเข้าซื้อของโบรกเกอร์ต่างๆนะครับ การเข้าซื้อของโบรกเกอร์ต่างๆทีนี้เนี่ย ล่าสุดคุณพิพัฒน์นี่คนนี้นี่ สนิทกันดีนะฮะคุณพิพัฒน์เนี่ยเขาส่งตัวเลขมาแล้วนะครับว่าจีนเนี่ยมีสต็อกน้ำมันนะครับสามารถดูได้ใน Worldometer นะฮะ25,000 ล้านบาร์เรลครับ นะครับ 25,000 ล้านบาร์เรลนะครับโอ้โห เยอะนะฮะเป็นอันดับที่14ของโลกนะครับ อันนี้คือคุณพิพัฒน์ส่งตัวเลขมาให้ดูนะครับ ก็ เข้าไปดูตามลิงก์ที่คุณพิพัฒน์ให้ดูแล้วเดี๋ยวจะไปศึกษาแล้วก็เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับนะครับ กลับมานะครับเอาที่เรื่องของฝรั่งกันก่อนนะครับ ไปรวบรวมตัวเลขมาครับว่าเฮ้ยตั้งแต่23ถึง3 23สิงหาถึง3กันยาเนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าโห บรรดาโบรกเกอร์ที่รับออเดอร์จากต่างชาติเนี่ยเขาพลิกกลับมาซื้อเนี่ยดุดัน นะผมใช้คำว่าดุดันนะฮะ นะครับ KKPS นะครับก็จริงๆแล้วก็เป็นโบรกเกอร์ที่ตอนนี้ผมว่าบรรดา High Net Worth เนี่ยเขาจะใช้บริการ KKPS แปลว่า KKPS เนี่ยเขาก็ จะมีลักษณะของการที่เป็น Wealth Management ที่ใหญ่มากนะครับ ก็พูดง่ายๆคือคุมเงินบรรดาผู้มั่งมี High Net Worth ไว้ค่อนข้างเยอะ นะครับซึ่ง KKPS เนี่ยหรือภัทรเนี่ยเขามีซื้อตั้งแต่ต้นปีไว้อยู่แล้วเกือบ 50,000 ล้านบาทนะครับ ในช่วงที่ตลาดไล่ขึ้นมารอบนี้23 สิงหาจนถึง 3 กันยาเนี่ยเขาซื้อมาประมาณ 7,300 ล้านนะครับถือว่าเยอะถือว่าเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะที่สุดนะฮะเพราะว่าอะไรในช่วงเวลานี้เขาอันดับ 3 ครับอันดับ 1 ที่ซื้อเยอะที่สุดท่านเห็นแล้วตื่นเต้นกับผมว่า 8,300 ล้านคือเครดิตสวิสนะครับไม่มีรายการ big lot อะไรแปลกๆด้วยซื้อชัวร์นะฮะ ซึ่งเครดิตสวิสมีอิทธิพลต่อตลาดนะครับ แล้ว JP Morgan เนี่ยก็ซื้อไม่ได้เยอะมากครับ 3,400 จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ซื้อเยอะกว่านี้แต่ว่าในสัปดาห์นี้เขาเป็นขายนะฮะ UBS ถ้ายังจำได้คือเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วอ่ะยังขายอยู่เลยแต่มาซื้อเยอะนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้นะฮะขออภัยมาซื้อเยอะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เลยทำให้ยอดเนี่ยพลิกกลับมาเป็นบวกนะฮะ 1,200 ล้านนะฮะตั้งแต่วันที่23จนถึง3นะฮะ CLSA ยังคงเป็นขายอยู่ยังไม่กลับใจอยู่แค่บล็อกเดียวถ้ายังจำได้ตอนนั้นผมเล่าให้ฟังว่า UBS กับ CLSA เนี่ยจับตาให้ดีนะถ้า2เจ้านี้กลับใจมันน่าสนใจใช่ไหม UBS กลับใจนะฮะแต่ CLSA ยังนะฮะ ปรากฏว่าพอมาสัปดาห์นี้ฮะอัปเดตอัปเดตอัปเดต อัปเดตก็คือ Credit Suisse ยังคงเป็นเบอร์1ในการซื้อสำหรับสัปดาห์นี้อยู่ครับ ภัทรเป็นเบอร์ 6 ในการซื้อนะฮะ JP Morgan จากเดิมที่ ช่วง 2-3 อาทิตย์ก่อนหน้านี้ซื้อเป็นเบอร์ 4 เนี่ยของตลาดเลยนะฮะ สัปดาห์นี้เขาเป็นขายครับ ก็อันดับก็เลยตกไปอยู่ที่ 35 นะครับ UBS ดีกว่านี่คือเบอร์ 2 ของสัปดาห์นี้เห็นไหมมันน่าตื่นเต้น ซื้อถึง 1,400 ล้านนะฮะนะครับเนี่ย UBS อะมันน่าตื่นเต้นไง เท่ากับว่าสัปดาห์นี้เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นี่คือรับออเดอร์ต่างชาติชัดๆนะฮะ ชัดๆเลยนะฮะ CLSA ก็ซื้อน้อยอ่ะ Macquarie เป็น Take Profit ไปไม่ว่ากันนะครับ JP Morgan ก็เป็น Take Profit ไป เราจะพบว่าตั้งแต่ต้นปี CS พลิกกลับมาเป็นบวกแล้วนะครับUBS ยังขายอยู่ 30,000 Macquarie ยังขายอยู่ 28,000 CLSA เพราะนั้น 3 เจ้านี้ นะฮะจับตาดูอย่างต่อเนื่องนะฮะถ้าพลิกมาไปซื้อชัดๆ ก็ตลาดก็น่าจะบวกได้อีกต่อเนื่องอ่ะนะฮะ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ ถัดมานะครับผมจะเล่าเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Basis ให้ฟังนะครับ Basis มันเกิดสัญญาณดีของ Basis เกิดขึ้นครับ ที่เปิดโอกาสว่าตลาดเนี่ยน่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะฮะน่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้น ทีนี้เนี่ย ท่านใดที่อยากจะเข้าใจเรื่อง Basis ให้มากๆนะครับ ผมมีสอนคอร์สออนไลน์ นะครับ ก็ ประชาสัมพันธ์สักนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับ ถ้าไม่ประชาสัมพันธ์เลยก็ เกรงใจนะฮะเกรงใจนะฮะประชาสัมพันธ์บ้างนะครับนะครับ เข้าไปใน Skill Lane นะฮะท่านใดที่สนใจเรื่องของคอร์สออนไลน์นะครับจะได้รู้ว่า เราจะได้พูดอะไรกันจะได้รู้เรื่องเนี่ย ก็จะมีคอร์สเนี่ยคอร์สไหนวะ คอร์สนี้TFEX TFEX นะฮะเสริมทัพเทคนิคได้ TFEX นะครับคอร์สมันก็ไม่แพงนะฮะ 3,990 บาทนะฮะ <laughs> ไม่แพงนะฮะลองดูได้ลองดูได้น่าสนใจนะฮะผมว่าคนได้ตังค์จากคอร์สนี้ไปเยอะนะคุ้มแล้วคุ้มค่าเรียนกันเกือบทุกคนแล้วนะครับที่ได้เรียนนะครับ เพราะว่าในห้องไลน์เนี่ยเมื่อวานผมก็ได้คุยกับบรรดาคือจะอัปเดตกลยุทธ์กันทุกวัน เมื่อวานเนี่ย มันเกิดสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นช่วงท้ายตลาด คือหุ้นไทยเนี่ยมันโดนเทลงมา เทลงมา เทลงมา อันนี้ไอ้หน้าตัวงง อันนี้ช่วงนี้พอดีร้องกับลูกบ่อยนะฮะฝนเทลงมา เทลงมา <laughs> กลับมากลับมา คือเมื่อวานเนี่ยหุ้นไทยมันเทลงมา หุ้นไทยเทลงมา ผมก็เลยไปอัปเดตในห้องไลน์ของ TFEX ว่า เฮ้ย พวกคุณดูดีๆนะ ตลาดอ่ะมันก็ติดลบเยอะนะ แต่ฟิวเจอร์ช่วงท้ายตลาดอ่ะมันกดแหลกเลย มันกดแหลกเกินไป ถ้าเราไปดูโครงสร้างของ SET50 ที่ปรับลดลงมา ปรากฏว่ามันลงด้วยอะไร top five มันลงด้วยพวก free float ต่ำทั้งนั้นเลย ลงด้วยอินทัช ลงด้วยเดลต้า ลงด้วยอะไรก็ไม่รู้อะลงด้วยแบบตัวไม่ใช่อ่ะ แต่ กลุ่มที่เป็นตัวประคองตลาดเมื่อวานอ่ะมันมีกลุ่มที่ประคองตลาดที่ทำให้ตลาดยังยืน แล้วก็ไม่ได้ลงเยอะนะฮะเมื่อวาน-10เนี่ยแต่มันมีกลุ่มที่เป็นบวกแล้วก็ดูมีนัยยะคือกลุ่มธนาคารพาณิชย์ นะฮะกลุ่มธนาคารพาณิชย์เป็นตัวเอกเมื่อวานนะฮะปิโตรเคมีก็มีบางตัวที่ปรับเพิ่มขึ้นครับนะครับมีธนาคารพาณิชย์ มีปิโตรเคมีนะครับแล้วก็มีบาบาบาที่ช่วยทำให้มันปรับเพิ่มขึ้นได้สะท้อนว่าตลาดมันไม่ได้แย่จริง และการที่ฟิวเจอร์กดชี้นำลงไปก่อนแบบนี้โอกาสที่วันนี้จะเด้งเนี่ยโหมีสูงถึงสูงถึงสูงถึงสูงมากนะครับ ดังนั้นเปิด long ไปเลย เปิด long ไปเลย เปิด long ไปเลย open long ซะนะครับการเปิด long ก็เหมือนการซื้อนะครับสำหรับตัวฟิวเจอร์นั้นผมเชื่อว่าช่วงเช้าวันนี้กำไร เดาว่าต้องเป็นกำไรนะเดานะถ้าขาดทุนก็ขออภัยนะฮะท่านใดที่สนใจเรื่องพวกนี้ก็ไปลงเรียนได้นะฮะแล้วก็ หรือไม่ต้องลงเรียนก็ได้นะครับมันเปลืองตังก็มีอะไรก็ถามมาได้ทางไลน์เพราะว่าทุกคนก็มีไลน์ผมอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นประเภทพวกไม่ได้มีความลับอะไรนะอยากถามอะไรก็ถามมาผมไม่เคยกักนะฮะว่า you จะต้องมานั่งเป็น member นะฮะแล้วถึงจะตอบ ถ้าเรามีโอกาสได้คุยกันก็คือตอบอะนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ห้องไลน์เนี่ย มันก็ไว้สำหรับ ถามคุยเรื่อง TFEX ไงนะครับแล้วเขาก็เน้นคุยกันเรื่องนี้มันก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการคุยเรื่องนี้ก็มาคุยได้แล้วก็มีความรู้จากที่เรียนด้วยมาอัปเดตตัวเลขกันนะครับทีนี้ไอ้คำว่าที่ฟิวเจอร์มันโดนกดลงไปแล้วทำไมมันต้องเด้งด้วยเนี่ยเพราะว่าเราจะเรียกว่าค่า basis ค่า basis ก็คือส่วนต่างระหว่างตัวฟิวเจอร์เห็นป่ะ Series U เมื่อเทียบกับ SET50 เนี่ย มันลบ5มันดิ่งลงมา-5ซึ่ง Series U กับ SET50 เนี่ยเอาเป็นว่า basis มันติดลบเยอะฮะตลาดมันคงปรับเพิ่มขึ้นครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกอย่างทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ